ว่าตำรวจภายใต้คำสั่งของรัฐบาลเนี่ยก็ต้อนรับเราด้วยความเหี้ยมโหดนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ตรงกับที่นายกยิ่งลักษณ์ไปพูดที่มองโกเลียอะไรเงี้ยผมว่าการกระทำรัฐบาลเนี่ยเป็นการขัดประชาธิปไตยซะเองนะครับก็คือ
ครับครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ฟังสิทธิไม่ฟังเสรีภาพของประชาชนที่จะ คัดค้านหรือว่า
อืม
วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล
ครับ
อืมค่ะ
นะครับเขาสกัดกั้นแล้วก็ตั้งข้ออ้างว่าคนจะไป บุกโน่นบุกนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่มีเราไม่เคยประกาศแล้วก็ไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
เรายกอย่างเช่นถ้าเกิดอย่างล่าสุดเนี่ย วันที่7 สิงหาเนี่ยจะมีพรบนิรโทษกรรมเข้าสภา
ครับ อืม
มันเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะมาชุมนุมหน้าสภา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสีไหนหรือเสื้อแดงจะมาชุมนุมสนับสนุน
ครับ
ก็จริงรัฐบาลต้องเอื้ออำนวยให้เกิดการมาชุมนุมเพื่อที่จะสื่อแต่ไม่ใช่ปิดล้อมมันไม่ปิดล้อมปิดกั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นเนี่ยคุณก็ต้องดำเนินการให้มาชุมนุมได้แต่ว่าไม่เกิดการปิดล้อมปิดกั้น
อืมค่ะ
ครับ
แต่นี่ไม่ใช่เลยนะคือใช้คน 20,000 30,000 แล้วก็ตั้งแต่อย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ย24 พฤศจิกายนเนี่ยเขาจะแค่ขอเดินผ่านหน้ากระทรวงศึกษาธิการเพื่อไปที่ลานพระบรมศพมาเขาปิดกั้นมัฆวานทั้งหมดเลย
ค่ะ
อืม
เป็นการแสดงความจงใจอย่างชัดเจนที่จะหาเรื่องอะครับ
อืม
อืมค่ะ
ทำไมรัฐบาลถึงประกาศพรกก่อนการชุมนุมตั้งหลายวันซึ่งผิดกับรัฐบาลที่ผ่านมาอืม
อ๋อจริงๆแล้วนี่เราต้องเล่าให้ฟังว่าหลังจาก ม็อบปีที่แล้วเนี่ย ทั้งกรรมาธิการสิทธิคณะกรรมการสิทธินะครับและอนุกรรมาธิการของวุฒิสภาเนี่ยก็พิจารณาแล้วว่าการออกพรบความมั่นคงคราวที่แล้วเนี่ยเป็นการออกโดยไม่มีเหตุผลนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ไม่มีเหตุผลเพียงพอนะครับเป็นการเมคขึ้นมาจากฝ่ายตำรวจกลุ่มหนึ่งแล้วก็บอกว่ามีข้อมูลโน่นนี่นั่นสุดท้ายก็เป็นของเก๊ครับ
อืม ค่ะ ค่ะอ๋อก็
อืม
ถ้าเทียบกับคราวรัฐบาลอภิสิทธิ์นะฮะรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยเสื้อแดงชุมนุมตั้งแต่
คล้ายๆกับ อืมค่ะ
12 มีนาปี
ค่ะ
53 กว่าจะประกาศพรกฉุกเฉินนี่ 6 เมษายน 7 เมษายนเลยนะครับ
ค่ะอืม
อืม
คือเขาก็ให้สิทธิเสรีภาพประชาชนตามสมควรนะครับเสื้อแดงตามสมควร
ค่ะ
แต่ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่ไม่มีเลย
ค่ะเช่น
หรือถ้าย้อนไป 7 ตุลา
ค่ะ
51 สมัยรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์นี่เรียกว่า ชุมนุมเช้านี่ปรากฏยิงกันตั้งแต่ตี 5ครับ
อืมค่ะแสดงว่าการออกการประกาศใช้พรบครั้งนี้คล้ายๆกับครั้งที่แล้วใช่ไหมคะครั้ง
อืม
ใช่ฮะแล้วก็รู้สึกคราวนี้ยิ่งแย่ใหญ่เลยคือไม่มีข้อมูลด้วยซ้ำไปว่าเราจะประกาศบุกสภาเพราะว่าจะชุมนุมที่ไหนก็ยังไม่ได้เลย
เมื่อ 24 พฤศจิกา อืม
อืมอืม
ค่ะ
นะครับเราไม่ประกาศอย่างคราวที่แล้วเนี่ยเราบอกประกาศว่าจะที่ลานพระรูปมี
ครับ
ค่ะ
เป็ดเหลอมีรองผบ.ตร.มีผบชน.มาคุยกับผู้นำม็อบ
ครับ
ค่ะ
ชัดเจนปรากฏว่าก็หักหลังด้วยซ้ำไปว่าเราบอกว่าจะเปิดเขาให้เปิดราชดำเนินเพื่อที่ให้เข้าผ่านด้าน
อืม
กระทรวงสาธารณสุขอะไรนี่เขาปิดอ้างว่าเปิดตรงนั้นเปิดนี้ซึ่งมันไม่ใช่ทางหลักครับ
อืมค่ะ
อืม
นะครับลองผมเลยลองถามบอกรู้จักไหมแยกมิสกวันแยกคนหนึ่งอยู่ไหนหลายคนไม่รู้จักแต่คนรู้จักว่าถ้ามาจากทางใต้เนี่ยลงจากสะพานพระปิ่นเกล้าจะมาพระรูปเนี่ยเขาก็มาถนนราชดำเนินแต่คุณไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ปิดที่มัฆวานมันก็เลยเกิดการปะทะที่มัฆวาน
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยคณะเสนาธิการร่วมจึง
อืม
ไม่เจรจาใดๆแล้วก็ประกาศน้อยประกาศค่อยๆประกาศให้ใกล้วันที่4สิงหามากที่สุดนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
อืม
ได้ไม่ถูกสกัดกั้นเขาจะ ประกาศสามเขตอะไรก็ช่างหัวเขาไปแล้วเราดูว่าตรงไหนที่พอไปได้และที่ผม ดีใจนะครับคือว่าสามารถผ่านแนวต้านนั้นแรกก็คือว่าสามารถผ่านกลางคืน
อืม
ค่ะ
นะครับของวันที่4สิงหาได้อย่างปลอดภัยและก็ประกาศว่าถ้าเกิดระบอบทักษิณยังไม่ถูกล้มล้างไปจะไม่เลิกการชุมนุมเพราะฉะนั้นที่
ค่ะ
อืม
ผมพอใจแล้วผมคิดว่าคณะเสนาธิการร่วมแม้จะเห็นว่าคนที่มาร่วมชุมนุมในวันแรกจะน้อยไปหน่อย นะครับแต่ต้องไม่ลืมนะครับข่าวเสื้อหลากสีที่เริ่มจาก20คน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับจนถึงเรือนหมื่นเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
ในช่วงที่พีคกันนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าคณะเสนาธิการร่วมนั้นก็จะประสบความสำเร็จในการที่ดึงดูดคนที่จะเข้ามาร่วมนะครับในเย็นวันนี้และเย็นวันต่อๆไป
ครับ
ก่อนที่จะซึ่งวันที่6คือวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ติดแล้ววันที่7เนี่ยเขาจะดำเนินการอย่างไรก็ขึ้นกับฉันทามติของผู้มาร่วมชุมนุมครับ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะอาจารย์ มีความเห็นสอดคล้องกับกลุ่มกองทัพประชาชนอยู่แล้วล่ะย้ำเจตนารมณ์อีกทีได้ไหมคะอาจารย์
คือเราพิจารณาเห็นว่าความเลวร้ายและความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยจาก ระบอบทักษิณนะซึ่งแม้ทั้งหลายคนนะฮะก็ชอบปฏิเสธว่าไม่เห็นมีตัวทักษิณก็ปฏิเสธนะชื่อเขาเองนะครับ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ก็แต่เราเห็นว่าถ้าเกิดปล่อยให้ทิ้งไว้เนี่ยมันคง ประเทศชาติก็คงเสียหายแน่นะฮะเราก็ไม่ได้ก่อกบฏที่มาไล่รัฐบาลแต่เราต้องการล้มล้างระบอบทักษิณ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นองค์ประกอบใดที่เราคิดว่าเป็นของระบอบทักษิณเราต้องล้มล้างให้หมด
ครับ
ค่ะ
นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองนะฮะเรากำลังมาล้มล้างสิ่งที่เป็นกาฝากเป็นตัว
ครับ
ดูดซับ
เป็นเชื้อโรคร้ายได้ไหมฮะ
ความรุ่งเรืองนะครับโรคร้ายโรคมะเร็งให้ออกจากสังคมไทยให้ออกจากประเทศไทยให้ได้มิฉะนั้นเนี่ยประเทศชาติเนี่ยก็จะเสียหายมันไม่แค่กาฝากนะครับมันเหมือนเป็นมะเร็งร้าย
ครับ ครับ ครับ
ที่ทำให้ประเทศชาติเนี่ย เสื่อมถอยและจะล้มเหลวในที่สุดนะครับ
อืม
ค่ะ
นั้นเราก็รวมตัวกันแม้ว่า กำลังจะน้อยเพราะว่าคนที่ยังไม่รู้เรื่องจะเยอะแต่คิดว่าถ้าเกิด สามารถผ่านด่านแรกไปได้เนี่ยก็กำลังก็จะมากขึ้นตามลำดับครับ
คุณหมอตุลครับเรื่องของที่รัฐบาลออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องของ
ค่ะ
สภาปฏิรูปการเมืองซึ่งรัฐบาลโดยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ เห็นอย่างไรกับประเด็นเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าเป็นความจริงใจของรัฐบาลหรือว่าเป็นเรื่องของการสับขาหลอกหรือเป็นการยืดเวลาของรัฐบาลครับ
ผมก็ให้สัมภาษณ์ข่าวสดไปเช่นนั้นนะครับผมคิดว่า
ครับ
รัฐบาลไม่โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้จริงใจหรอก
ค่ะ
อืม
พอเข้าตาอับตาจนก็เลยประกาศอันนี้ขึ้นมา
อืม
เอางี้ดีกว่าครับผมไม่อยากจะรีพีทอะไรนะ เดี่ยว10ของโน้ตนะครับ
อืมอืม
ผมบอกเอาง่ายๆนะปฏิรูปเนี่ยนะครับ สื่อช่วยไปถามเนี่ยว่าท่านลองเสนอตุ๊กตามา
อืม
ว่าท่านจะปฏิรูปอย่างไร
ครับ
ท่านชวนมาปฏิรูปโดยที่ท่านแบบแบ๊วไม่เข้าตัวเองรู้ไหมว่าถ้าเป็นตัวเองจะต้องเป็นผู้นำในการปฏิรูปในฐานะที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ประเทศไทยมีจุดอ่อนจุดบกพร่องอะไรบ้างและควรปฏิรูปในเรื่องไหนนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์สามารถที่จะพูดได้ด้วยตัวเองหรือไม่
อืม
หรืออ่านก็ได้
ครับ
แล้วถ้าเกิดวิธีการและขั้นตอน น่าสนใจผมจะเข้าไปร่วมด้วย เพราะมิฉะนั้นผมจะกลายเป็นถ้าเกิดผมไปร่วมด้วยหรือใครไปร่วมด้วยก็จะกลายเป็นตรายางว่าได้คุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นกลายเป็นสายลมและแสงแดดไม่มีผลในทางปฏิบัติใด
อืม
อืม
ๆแต่ถ้าเกิดคุณเสนอตุ๊กตามาแล้วเราเห็นด้วยเข้าไปร่วมประชุมอย่างนี้มันเหมือนเป็นฉันทะเหมือนเป็นการผูกมัดนายกรัฐมนตรีโดยปริยายว่าเขามาร่วมประชุมเพราะเห็นด้วยกับข้อเสนอของคุณ
อืมค่ะ ค่ะอืม
ครับ
คุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณเชิญชวนให้ปฏิรูปประเทศไทยคุณต้องมีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมจากตัวคุณและพูดด้วยตัวเองก่อน และถ้าเกิดคนอื่นที่คุณว่าเชิญชวนเนี่ยนะครับที่เขาปฏิเสธและไม่ปฏิเสธอะไรเพราะกลัวว่าจะเป็นมาตรการเลื่อนลอยไงครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
คุณหมอตุล
แต่ถ้ามีมาตรการที่ชัดเจนเสนอโดยนายกรัฐมนตรีแล้วเราเห็นว่าโอเคนี่เป็นไปได้เราไปคุยกันได้ครับ
ครับ ครับคุณหมอตุลครับดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนที่มาร่วมชุมนุมกับ กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณเนี่ยดูอารมณ์ของคนเนี่ยอยากจะอยู่ที่นี่หรืออยากจะเคลื่อนไปให้ใกล้จุด ในสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ของรัฐบาลอ่ะไม่ว่าจะเป็นทำเนียบก็ดีหรือสภาก็ดีเพราะหลายฝ่ายเขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันชุมนุมกันอยู่เนี้ยเสียงมันไม่ได้ยินไปถึงที่เขาดูแลกันอยู่
อืม ไกลเกิน
ไกลเกินเนี่ยมีไหมครับความรู้สึกของคนว่าถ้าคนเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วในที่สุดก็คือ
อยากเคลื่อน
บางคนก็บอกว่าอาจจะมีการดาวกระจายกันขึ้นมา
คือ แน่นอนครับเขาอาจจะอยากที่จะเข้าไปใกล้กับสภาไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมพูดนะครับว่ารัฐบาลจะต้องเอื้อให้เป็นเช่นนั้นแต่ว่าเมื่อเขาปิดกั้นนะครับก็คงไม่
อืม
ค่ะ
เป็นไร
ครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าจำนวนยิ่งเยอะยิ่งมากเนี่ยนะครับและยิ่งนานเท่าไหร่เนี่ยสื่อทั้งไทยและต่างชาติจะนำเสนอข่าวนี้เอง
ค่ะ
อืม
และมันต้องย่อมสะท้อนสะเทือนไปถึงรัฐบาลถึงประชาชนทั่วไปว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้น
ครับ
อืมค่ะ
ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับมาดำเนินการเนี่ยถูกความผิดความร้ายแม้ทั้งเรื่องของ ความล้มเหลวของการจำนำข้าวนี่ครับผมคิดว่ายังถูกปกปิดอย่างที่ไม่ควรจะเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าเป็นสื่อสมัยก่อนป่านนี้โดนชำแหละเละเทะไปแล้วครับ
ค่ะ
อืม
และแม้การที่มาชุมนุมกันอย่างเยอะและยาวนานเนี่ยนะครับแม้จะไม่เข้าใกล้ที่ประชุมของสภาของทำเนียบมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็
อืม
สื่อเขาต้องมาหาข่าว
ครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งสถานทูตประเทศต่างๆก็ต้องมาหาข่าว
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลของประชาธิปไตยจริงทำไมไม่รับฟังเสียงของประชาชน
ค่ะ
อืม
ทำไมประชาชนจำนวนมากนะฮะที่มีความรู้นะครับนะฮะมีประสบการณ์เขาถึงไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลชุดนี้ในการที่จะบริหารราชการแผ่นดินต่อไป เพราะว่าเขาอยู่ภายใต้ระบอบทักษิณอย่างที่กล่าวหาหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ารัฐบาลต่างชาติก็ให้สถานทูตตัวเองเนี่ยบอกให้ช่วยหาข่าวทีที่ว่าเป็นยังไง
อืมค่ะ
อืม
แล้วความจริงพวกนี้เขาก็ไม่อีอ่อยแล้วครับเขาก็ต้องรายงานเจ้านายเขาตามความเป็นจริงครับว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลเพื่อประชาชนหรือเพื่อทักษิณกันแน่
อืมค่ะสุดท้ายนะ
ครับ
ฝากบอกพี่น้องประชาชนกลุ่มเสื้อหลากสีอะค่ะแล้วกลุ่มที่ชื่นชอบอาจารย์ตุลอยู่ว่ายังไงดีคะ
ก็ผมคิดว่าเรามีหัวใจดวงเดียวกันนะคือความเป็นห่วงเป็นใยประเทศชาตินะครับเราไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของใครเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็นว่าปล่อยทิ้งไว้นะฮะรัฐบาลที่อ้างว่ามาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะแต่กบริหารประเทศชาติเพื่อทักษิณคนเดียวนี่นะครับเราก็คงปล่อยไว้ไม่ได้เราก็ต้องมาร่วมกันแสดงสิทธิแสดงเสียงเพื่อที่จะล้มล้างระบอบทักษิณให้สิ้นจากแผ่นดินไทยครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ทางรายการที่นี่สุวรรณภูมิต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์นะครับแกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีขอบคุณมากครับหมอตุลครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับพบกันที่สวนลุมเย็นนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ในอีกมุมมองหนึ่งของคนที่เคลื่อนไหวที่เขาเรียกว่าต่อต้านนะครับโค่นระบอบทักษิณช่วงนี้เราคงต้องพักพบกับสิ่งที่น่าสนใจนะอาจารย์แหม่มนะครับแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่
ค่ะ
2 กับรายการที่นี่สุวรรณภูมิครับ